やっと見つけた気がしたんだ。たった一人の味方。何度伝えたって足りないよね、ほんとありがとう。
โอเค สวัสดีครับผมจุลการ StagFlation หนุ่มอยู่ผมนายปรินซ์ StagFlation หนุ่มอยู่เกมชื่อว่า Unison League Unison อะไรวะ Unison Unison อะเลยแค่นี้กันนะผมก็ครั้งนี้เราจะกลับมาเปิดกาชากันเช่นเคยครับ เพราะว่าตอนนี้ไอดีพระเรานะผมก็อุปกรณ์ทางด้าน ยู อาร์ ที่บอกเลยว่าพรึบทางด้านอาวุธนะฮะ แต่ยังขาดอุปกรณ์ประเภทหมวกและอุปกรณ์ประเภทเกราะอยู่นะครับผมซึ่งยังเป็น ยู อาร์ ได้แค่สองชิ้นนะฮะ เราต้องการ ultra rare อีกมาสักชิ้นสองชิ้นนะผมแล้วก็เป็น monster นะครับ ซึ่งกาชารอบนี้มาตอบโจทย์มากนะผม สุ่ม อ่า generate เอส เอส อาร์ เฉพาะแล้วผมคือว่าง่ายๆคือ ยู อาร์ ออกแน่นอนนะครับ Armor อ่า Helmet และ Monster นะผมก็สามารถได้ทั้งหมวกได้ทั้งเกราะได้ทั้ง อ่า Monster Unison เลยนะผมก็บอกเลยว่าสบายมาก ว่าแล้วก็จัดเลยไหมไหนๆก็ไหนๆแล้วต้องภาวนาไหมย้ำอีกครั้งนะผมเล่นพระนะครับ ได้ของนอกสายมานี่จะขำไม่ออกนะฮะว่าแล้วก็กดเลยแล้วกันเนาะเพจที่สั่งสมมา ไป ถือดึดลืมเปิดเสียงเกมป่ะวะแป๊บเร่งเสียงก่อนเอ่อตัวไหนวะแป๊บนึงผิดตัวอ่าเจอแล้ว เอส อาร์ สองชิ้นไม่ได้กดลุ้นเลยเมื่อกี้เมื่อกี้แม่งมัวแต่กดนั่นอยู่กดเพลงอยู่ได้ไลท์ได้ไลท์ได้ไลท์อันตอนแหละเย็ดสุดยอดได้ของคุ้มแล้ว ที่เหลือก็ไม่จำเป็นกับเราแล้วครับอ๋อหมวกไอ้พวกนี้ก็แรธรรมดาก็อย่างที่เห็นว่ามันอ่อนแอนะไอ้พวกนี้ไม่ต้องลุ้นเลยก็ได้มั้งอันสุดท้ายครับ monster หรือเปล่าอยากได้มอนไอ้หัวโอ้โหเฮ้ยครบเซตว้าวเฮ้ยเป็นครั้งแรกที่สุ่มของรู้สึกตัวเองคุ้มได้หัวมาหนึ่งอันหัว เอส อาร์ ลดสายกายภาพครับพอดีเลยแล้วเกราะที่ได้มาก็เป็นเกราะน่าจะเป็นสายเวทจริงๆด้วยเกราะสายเวทโอเคโอเคคุ้มเลยถึงแม้จะไม่ได้ monster เราใฝ่ฝันไว้แต่ผม monster เราก็ใส่ตามนี้ไปก่อนนะยังเปลี่ยนไปไม่ได้โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าโอเคโอเคโอเคครับก็ถือว่ารอบนี้ประสบความสำเร็จเนอะสำหรับการเปิดกาชาปองระดับห้าสิบครั้งนี้นะฮะไม่กล้ากดสามสิบกลัวจะไม่หา <laughs> กลัวจะซีเรียสโอเคแล้วเดี๋ยวไปอีกอีกนึงแล้วกันเนาะเพราะอีกนึงก็ต้องทำเหมือนกันครับ โอเคตัวรองตัวที่สามครับ ตัวที่สองเดี๋ยเออเรามีสามตัวส่วนตัวหลักเราก็ไม่ต้องทำอะไรเนาะไว้ก่อนนี่ตัวหลักใครจะ add add มาได้แล้วกันนะครับแต่ add มาแล้วก็เมนคลิปนิดนึงว่าเอ้ย add มาจากไหนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวผมไม่ไม่ได้กดรับมั่วซั่วนะเออ ซึ่งตัวหลักเราไม่จำเป็นต้องมากดของกาชาด้านนี้นะผมไปกดสายอาวุธดีกว่า <laughs> อาวุธมันขาดชิ้นหนึ่ง ส่วนเกราะมันครบหมดแล้ว โอเคตัวนี้เช่นกันนะครับตัวนี้บอกเลยว่าอาการหนักมากอาวุธนี่ ยู อาร์ ล้วนๆเลยครับ ยู อาร์ เยอะมากเยอะแบบเยอะเลยนะฮะ ส่วนหมวก ไม่มี เอส เอส อาร์ นะครับไม่มีเลยครับย้ำว่าไม่มีเลยฮะแต่ว่าพวกของกิจกรรมไม่นับนะ เกราะ เอส เอส อาร์ ยู อาร์ เดี๋ยวใน ยู อาร์ ยู อาร์ ได้ชิ้นเดียว นอกนั้นไม่มีเลย นะครับ แล้วสุดท้าย monster monster นี่ถือว่าเฟื่องฟูถือว่าโอเคอะถือว่ามีแต่ก็มีไม่เยอะนะ ฉะนั้นแล้วกาชาปองนี้จึงเหมาะกับตัวนี้อย่างมากนะผมเราก็กดไปเช่นเกิดเช่นเดิมนะครับ เอส เอส อาร์ ขอสักสามชิ้นนะรอบนี้เอาเป็น ยู อาร์ ได้สามชิ้นเลยกันสาธุกดได้กดไปหนึ่งสองสาม มันออกจาก เอส เอส อาร์ นะผมแต่ว่าอยากได้ว่าสักสามชิ้นอะไรเงี้ยให้มีโอกาสลุ้นบ้างนะโพกให้โอ้โหหนักกว่าเมื่อกี้ อันนี้ขอไม่ลุ้นแล้วกันเนาะไอไอแรธรรมดาเนี่ย อันนี้ขอเป็นชุด เอส เอส อาร์ ก็ยังดี monster ถูมังกรโอ้ยตายแล้ว อ่ะ ขอดีๆสักอย่างอะไรก็ได้หนึ่งชิ้นเออ โอ้ โอเคหน่อยเว้ย ลดความเสียหายกายภาพถือว่า work ถือว่า work อย่างนั้นก็ได้ชุดใส่วะส่วนอีมังกรนี่มึงมาทำไม มังกรสายธาตุมืดครับ ธาตุมืดนี่จะได้ M Attack กับ M Defense ซึ่งมันไม่ได้เหมาะกับตัวเราเลย อ่ะถือว่าได้ชุดมาเนาะ ปัญหาคือชุดนี้ใส่แทนเลยดีเนี่ย ยี่สิบความ เอ่อตอนนี้เราขาดอยู่แค่สาม point ส่วนอันนี้ยี่สิบ point ใช่ไหม โอเคครับใส่ไปเลยก็ได้เดี๋ยวค่อยนั่งทำทีหลัง ของทำเหลือไหมเนี่ย อ๋อยังเหลืออยู่โอเคงั้นเดี๋ยวขอทำการปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมกับการเปิดกาชาปองที่ เรามาโชว์ดวงให้ทุกท่านเห็นนะว่าคนคนนึงมันเปิดได้อะไรมาบ้างนะผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย เออตอนนี้กิจกรรมใหม่ยูนิของ Unison ถือว่าโปรโมทไปในตัวโปรโมทเขานะไม่ต้องโปรโมทแล้วแม่ง ขายของไม่ได้ด้วย patch ใหม่มาอะไรนะ patch มันชื่ออะไรนะเดี๋ยวก่อน Goddess of Twilight เออ มันเป็นสายสำหรับสายเวทนะครับใครที่เล่นพวกสายเวทอย่างเช่น mage cleric เอ้ย mage หรืออะไรวะ นึกก่อน mage เออ mage cleric แล้วก็พวกสาย archer ควรไปหานะครับส่วนพวก lance กับพวก soldier นี่ไม่จำเป็นต้องไปนะครับผมเพราะว่ามันเป็นของสายเวทนะครับคือคุณจะเอาไปใส่เวทก็ไม่ใช่ป่าวะ มันเป็นสายเวท top เลยนะ top เวทเลยนะเว้ยเออ ถือว่าดีอะผมว่ามันโอเคเลยมันดีมากเลยแหละอืม โอเคงั้นไปต่องั้นไปก่อนเดี๋ยวบ๊ายบายแล้วเจอกัน โอเคจากการนั่งคิดนอนคิดตะแคงคิดแล้วก็คิดหลายๆอย่างนะผมเมื่อกี้ที่เปิดกันไปสอง ไอ ดี นี่บอกเลยว่าโคตรกากเลยนะฮะเพราะว่ามันได้ของจำนวนน้อยผิดปกตินะผมน่าจะได้ เอส อาร์ สักสามชิ้นนะกำลังดีฮะโอเคมาดู ไอ ดี หลักกันก่อนผม ไอ ดี หลักเรานี่บอกเลยว่าหมวกเรายังไม่เต็มเพราะว่า cost ไม่พอนะผมส่วนอุปกรณ์ชุดเนี่ย โอเคแหละมันได้แล้วแหละแต่ว่าปัญหาคือมัน มันชุดโอเคแล้วแต่หัวเนี่ยไอหัวเนี่ยอาการหนักเลยหัวเนี่ยมันมี เอส อาร์ แค่สามชิ้นนะผมซึ่งถ้าเกิดเป็นสายโซเดอร์นี่น่าจะไม่เพียงพอนะส่วนนี่หนักเลยครับ สัตว์ครับพวกสัตว์นี่บอกเลยว่าไม่มี ยู อาร์ สักชิ้นเลยนะผมมีแค่ตัวเดียวคือไอตัวนั้นแล้วก็อันนี้คือตรงไม่ตรงสายเรานะผมธาตุลมไม่ตรงสายเรานะตรงสายเราก็มีแค่สิงโตไฟตัวเดียวนะครับ โอเคไหนๆก็ไหนแล้วนะครับเปิดเลยละกันเนาะห้าสิบเช่นเคยครับผมสามไอดีเอากำของเต็ม ขายแบบขายแบบ เยอะ โอ้ยเป็นไรเนี่ย โอเคพร้อมเปิดเลยแล้วกันเนาะ หนึ่งสอง ไป ขอ เอส เอส อาร์ ขอเป็นไม่หัวก็สัตว์เลี้ยงนะ วาไฟอ่ะไม่วาไฟวาน้ำเนี่ยเอาสักอย่างนะขอเหอะจริงๆ ไป ขอเฮ้ย เอ้านิ้วกดประตูเลยเนี่ย โอ้ my god หัว เฉยเลย เอ้านิ้วกดตู้สามสิบแล้วเนี่ยโอ้ my god ไม่โอ้ชะตากรรมแม่งโหดร้าย เอส เอส อาร์ แถมแถมมันไม่ตรงสายด้วยเพิ่มกับถ่ายเวทไม่ใช่ skill นี้โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วไอหมวกนี่สามใบเลยโอ้ตายตายหากูเวนของกูโอ้บาย เมื่อไหร่จะขึ้นแสนเนี่ยโอ้ย กรีดร้องโอ้ยเซ็งไปแล้ว
ขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ